mandarin ข้าราชการชั้นสูงที่ได้ครอบครองประเทศจีน แต่สูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดเมื่อเกิดคอมมิวนิสต์เข้าครอบครองประเทศจีน เขาจะพยายามค้นหาพลังอำนาจให้กับตัวเองเพื่อให้ได้ทุกสิ่งกลับคืนมา เขาจึงเดินทางไปยังหุบเขาแห่งวิญญาณ ที่นั่นเอง mandarin ได้พบกับยานต่างดาว ในนั้นเขาได้พบแหวนจำนวน10วงที่มีพลังอำนาจแตกต่างกัน แหวนในมือข้างซ้ายมีพลังในการสร้างน้ำแข็ง ไฟ สายฟ้า และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้ผู้สวมใส่มีอำนาจในการควบคุมจิตใจได้อีกด้วย ส่วนแหวนในมือขวานั้นสามารถสร้างแสงสีดำสลายวัตถุ สร้างลมดูด คลื่นเสียงสั่นสะเทือน สร้างแสงที่ทำให้ช็อก และยังมีแหวนที่มีพลังสร้างการเคลื่อนไหวของอะตอมได้อีกด้วย เมื่อสามารถใช้มันได้อย่างชำนาญ mandarin จึงออกมาจากหุบเขาและวางแผนยึดครองโลก โดย mandarin นั้นปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนชุด Tales of Suspense ฉบับที่ 50 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 1964 โดยหน้าตาจะเป็นชาวจีน และมีหน้ากากสวมอยู่ดูแปลกตาทีเดียว ต่อมาในปี 1994 ปรากฏตัวอีกครั้ง ในการ์ตูนชุดฉายทางทีวี Iron Man Season 1 Episode 7 Origin of the Mandarin พูดถึงที่มาการเป็น mandarin ของเขา
The path to predestined greatness was now clear before me. I knew what I had to do. <laughs> From an alien world. Mandarin! The growth of my strength and intellect was incalculable. I could taste the sweet nectar of world.
และแล้วในปี 2013 เขาก็กลับมาใน Iron Man 3 เปิดตัวด้วยที่ขโมยซีนไปเต็มๆ
Bloody hell, bloody hell.
แต่ก็มีข่าวว่า เบน คิงส์ลีย์อาจจะมารับบทบาท mandarin ตัวจริงอีกครั้งใน Marvel One Shot ที่แถมมาในฟีเจอร์ของ Blu-ray Thor Dark World แฟนๆ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าความขลังของท่าน mandarin จะกลับมาไหม สำหรับ Hot Toys The Mandarin MMS 211 ดีไซน์ได้เท่โดนใจมากๆ ด้วยลายพรางทหารทั้งกล่อง ด้านหน้าจะใช้ภาพจากโปสเตอร์ มาจัดวางพร้อมคลาดกล่องด้วยโลโก้ไอรอนแมนและชื่อ mandarin ได้อย่างลงตัว ด้านหลังจะเป็นลายพรางทหารพร้อมด้วยรายละเอียดต่างๆ มีการใช้ลูกเล่นพิมพ์ลวดลายดอกไม้เป็นผิวนูนอีกด้วย เมื่อเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับกระดาษอีกชั้น พิมพ์ลายสัญลักษณ์ Ten Rings บนแถบสีของทีวีที่ล้อกับตัวหนังตอนเปิดตัว mandarin ได้อย่างดี เนื้อผ้าที่ใช้ผิวสัมผัส คล้ายผ้าไหมนุ่มๆ ดูมีราคา แถมแว่นกันแดดมาให้ด้วยสามารถถอดออกได้สะดวก ฮูดนั้นสามารถดึงขึ้นมาคลุมหัวได้ แต่จะไม่เนียนเท่าไหร่เพราะว่าจะพองดีดตัวออกมา แต่ถ้าถอดฮูดแล้วจะเนียนกว่า มีแม่เหล็กฝังอยู่ในเนื้อผ้า ช่วยรั้งไม่ให้ฮูดโป่งๆ แปลกตา การปั้นใบหน้าของท่านเซอร์เบนคิงสลีย์นั้น เรียกได้ว่าเหมือนตัวจริงมากๆ ด้วยฝีมือการปั้นของโคจุน ศิลปินชาวเกาหลีที่ฝากผลงานไว้มากมาย เก็บรายละเอียดได้ดีทั้งใบหน้าและเส้นผม จุดเด่นของ mandarin ก็คือ รายละเอียดต่างๆของชุดที่เนียบเอามากๆ ทั้งลวดลายของผ้า detail ต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งชายแขนเสื้อ ลายปักสวยงามมากจริงๆ หรือจะเป็นแหวน10วงในตำนานก็งดงามสุดๆ ลายปักมังกรที่ขากางเกงก็เนียบเช่นกัน เก้าอี้ประจำตำแหน่งของท่าน mandarin ดูเผินๆนึกว่าไม้เลยทีเดียว โดยการลงสีที่เนียบ วัสดุเป็นพลาสติก เก็บลวดลายแกะสลักได้เหมือนในหนังเป๊ะ อัญเชิญท่านมานั่งสักหน่อย มือจะให้มา3คู่กับอีก1ข้าง แบบแรกคือแบบที่สามารถนำมาประสานกันได้แบบนี้ แบบที่2คือมือแบ แบบที่ 3 คือมือกำหมัด แบบที่ 4 คือแบบที่ใช้นิ้วเกี่ยวขาแว่น มีเก้าอี้แล้วยังมีฐานแถมมาให้อีกด้วยเหมือนกับทุกๆตัว เป็นมาตรฐาน สีดำพิมพ์โลโก้พร้อมป้ายชื่อตัวละครอยู่ด้านหน้า สามารถยืดก้านค้ำปรับระดับขึ้นลงได้ เอาละไปดูความขลังของท่าน mandarin กันได้แล้วครับ ขอจบ review แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้า สามารถติดตามข่าวสารได้ทางแฟนเพจ facebook.com/studioa+ ครับ สวัสดีครับ